สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคนวันนี้นะคะเป็นวันที่หนึ่งนะคะมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะเป็นวันแรกของปีใหม่ที่ผ่านมานะคะแล้วก็วันนี้จะไปใส่บาตรนะคะเพื่อนๆแล้วก็ตอนเช้าตื่นมาแล้วนะคะแล้วก็เตรียมของนะคะไปใส่บาตรนะคะเราจะไปวัดกันแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันที่วัดนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปวัดทำบุญกันนะคะ เจอกันค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่หน้าวัดนะคะเพื่อนๆเป็นป้ายวัดนะคะป้ายทางเข้าวัดนะคะตัวนี้เป็นป้ายชื่อวัดนะคะวัด นี้นะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆแล้วก็คนก็มากันเยอะแล้วนะคะเริ่มทยอยมากันเยอะเลยนะคะ เราก็ อยู่ในวัดนะคะ คิดดีทำดีพูดดีนะคะมีใจจิตเจาะเป็นคนจิตใจอบอ้อมอารีนะคะเพื่อนๆ เราอยู่ที่วัดนะคะ เป็นวัดใหญ่นะคะ นะคะ ก็ เราก็ไปนั่งที่ศาลานะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีคนทำบาตรทำบุญ ทำใส่บาตรนะคะ นี่นะคะ โอเค ค่ะ ตอนนี้นะคะการใส่บาตรก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะป้าๆเขาก็มากันนะคะแล้วก็การใส่บาตรนะคะจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะคะการที่จะไหว้พระพุทธธรรมพระสงฆ์แล้วก็ใส่บาตรโดยการที่ใส่เป็น เป็นเป็นบาตรตั้งแบบนี้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าช่วงนี้ก็จะต้องเป็นแบบนี้นะคะเราจะไม่มีพระเดินนะคะเราก็ต้องทำ เพื่อความปลอดภัยนะคะช่วงโควิดนะคะลักษณะของเราก็คืออย่างแบบนี้นะคะแล้วก็ตรงนู้นจะเป็นโรงทานนะคะเดี๋ยวเราจะนำอาหารหรือว่าของที่เรามารับประทานกันนะคะยังไม่ถึงเวลาเนาะเนี่ยพี่ๆเขาก็ ดูแลนะคะ มีคนเข้ามานะคะใส่บาตรแล้วก็ไปตรงจุดนู้นเลยนะคะงั้นเดี๋ยวเราจะไปที่โรงทานกันนะคะเพื่อนๆค่ะเราก็มาโรงทานนะคะ มาเข้าโรงทานนะจ๊ะเพื่อนๆตอนนี้ เป็นการเดินเข้าโรงทาน นะคะ เอาขนมมาเราซื้อขนมมาบริจาค ตึ้ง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 นี่นะคะขอบคุณค่ะ นี่นะคะข้างในเป็นอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ
ชื่ออะไรชื่ออะไรเอาอะไรมาบ้างคะ
นี่นะคะ ก็เป็นโรงทานนะคะ นะคะ เราก็จะมาจดชื่อนะคะเพื่อนๆสวัสดีปีใหม่นะคะ นี่นะคะเป็นงานเทศกาลปีใหม่นะคะเพื่อนๆ นะคะ นะคะเป็นขนมที่เรานำมาถวายนะคะ นี่เลยนะคะขอทุกคนก็จะมีขนมมาถวายกันนะคะเพื่อนๆนี่เราก็วางกันให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะมี ต้นคริสต์มาสด้วยนะคะ มีต้นคริสต์มาสด้วยนะคะนี่นะคะเป็นบรรยากาศที่เรามากันก่อนตอนแรกก็นึกว่าจะมาสายแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะมีคนเข้ามารับประทานอาหารกันอยู่ข้างในนะคะเพื่อนๆเป็นสวัสดีปีใหม่วัดพุทธวาสนะคะ ตรงนู้นเลยนะคะ อ่าฮะ นี่นะคะแล้วก็มีต้นคริสต์มาสด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ อือฮึ อือฮึไปแล้วเดี๋ยวเราไปเช็ค ไปวัดอุณหภูมินะคะไปเช็ค ไปเช็คกัน เรามาวัดอุณหภูมิกันนะคะ
ไปไปศาลาก็จะทำพิธีเอา
อ๋อ นะคะ
ไอ้นี่หนักมาก หนูขออันนึงได้
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนที่
สวัสดีค่ะ
ได้ปฏิทินด้วยนะ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
ค่ะเอาเอาใส่ชื่อก่อนนะ
ได้ใส่ชื่อก่อนนะคะ
เดี๋ยวให้ ใส่ชื่อก่อน
อือหือเราก็จะเขียนชื่อของเราก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวหนูแม่นี่เลยค่ะแล้วก็ได้ได้รับปฏิทินหนึ่งผืนหนึ่งอันนะคะเดี๋ยวหนูเอาอันข้างล่างเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะทุกคนก็จะอยู่ที่นี่เลยนะคะเย้ดีใจได้ปฏิทินแล้ว ขอบคุณค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่ศาลานะคะเพื่อที่ให้ตอนนี้นะคะจะเป็นข้างในนะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปข้างนอกนะคะเพื่อให้ทุกคนได้ อ่า เห็นนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะเราได้รับปฏิทินมาแล้วนะคะตัวนี้นะคะถ้าการวัดปฏิทินเราได้ปฏิทินปีใหม่แล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ติปาตา
ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะคะ
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
พิธีก็เริ่มแล้วนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ ตอนนี้นะคะพิธีก็ทำเสร็จแล้วนะคะสวดมนต์เรียบร้อยแล้วนะคะเหลือก็คือเดี๋ยวจะเป็นการถวาย อาหารภัตตาหารให้กับพระนะคะแล้วก็ คนที่จะไปใส่บาตรก็ไปใส่บาตรได้เลยนะคะเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้เป็นมีความเป็นสิริมงคลกับตัวเองนะคะตอนนี้นะคะ แล้วก็รอนะคะรอ พระรับบาตรแล้วก็นำอาหารมาฉันนะคะ แล้วก็รอนะคะเพื่อนๆ ทุกวัน ตอนนี้คนก็พูดคุยกันนะคะหลายๆคนได้รู้จักนะคะ จ้าตอนนี้นะคะพี่แป๋วก็มาอยู่ในเครื่องของช่วยน้องทำน้ำมะตูมนะคะ
เมื่อเริ่มทานแล้วจะคุยกันก็ใส่หน้ากากซะหน่อย อนุโลมนะครับก็ Happy New Year twenty twenty-one
น้องเขาทำโรงทานมา เราก็ ตอนนี้ทุกคนก็
สุขสันต์วันปีใหม่นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ
รับอาหารกันนะคะแล้วก็ใส่ถุงมือกันอย่าง ดีเลยนะคะ นี่นะคะบรรยากาศข้างในนะคะ
อ๋อแล้วอย่าลืมนะครับไหนๆก็นั่งนี้แล้วถ้าใครอยากตรวจโควิดนะครับเรามีโควิด testing ฟรีนะครับ
นี่นะคะ เป็นบรรยากาศที่ทุกคนอยู่นะคะ
มาจากเฮสเคาน์ตี้ วันที่สี่ถึงวันที่เก้านะครับสี่ถึงเก้าที่ถึงนี้นะครับ
นี่นะคะ โอ้ก็จะเป็นคนนะคะ มากันเยอะแยะเลยนะคะ
เข้ามาเป็นรอบที่สามแล้วนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศนะคะตอนนี้ทุกคนก็สวมถุงมือสวมหน้ากาก
เพราะนั้นใครที่ยังไม่เคยตรวจโควิดเป็น drive-thru นะครับ drive-thru
อย่างถูกต้องนะคะ มีวัดแอลกอฮอล์มีทุกอย่างเลยนะคะ
ท่านก็ทดลองนะครับใช้เวลาสั้นๆไปกรอกฟอร์มในออนไลน์
นี่นะคะ
มีเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวจะแจ้งเว็บไซต์ให้ทราบนะใช้เวลาก็ประมาณสามนาทีในการกรอกข้อมูลส่วนตัวแล้วก็ท่านก็มาเข้าคิวตามที่วันที่ท่านเลือก
เราก็มาช่วยกันทำบุญนะคะนี่เป็นโรงทานของน้องฟ้าใสนะคะน้องเขาก็ให้พี่มาช่วยเขาในการตัก
นะครับ แล้วท่านจะได้รับผลทางออนไลน์ก็ส่งทางอีเมลมาให้
นะคะเราก็ช่วยร่วมกันทำบุญอนุโมทนาบุญนะคะ
ท่านก็จะรับผลนะครับ
นี่นะคะทุกคนเขาก็อยู่นะคะ น้ำมะตูมไหมคะ
ทางเฮสเคาน์ตี้ก็ทำงานร่วมกับ
ทางนี้ค่ะ ตอนนี้มานั่งทานข้าวแล้วนะคะ นี่คืออาหารนะคะที่เราจะ รับประทานกันนะคะ ทุกคนกำลังทานเรียบร้อยนะคะ โอเคนะคะ เราทานอาหารกันนะคะ ก็ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาจากในศาลาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเดินเข้าโบสถ์นะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะไปฟังพระเทศน์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นอันเสร็จพิธีนะคะ แล้วก็เป็นการที่จะให้ทุกคนได้กลับบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าโบสถ์ไปนะคะ เพื่อที่จะนั่งฟังธรรมนะคะ โอเค
มาที่หลังนี่ก็เรียน
ค่ะ ตอนนี้เข้ามานั่งอยู่ในโบสถ์แล้วนะคะเพื่อนๆของหลวงตาชวด
มีสอบได้ประโยคหนึ่งสอบแต่ไม่เรียกมหา จะต้องเรียกตอนที่ได้ประโยคสามคือไปเรียนทำทำสามประโยคจึงเรียกพระมหา อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้เราได้เข้าใจพอ เป็นความรู้เพิ่มเติมเสริม ในการข้อปฏิบัติธรรมทั้งหลาย บัดนี้คิดว่าได้เวลาแล้วอาตมาก็ขออาราธนาท่านพระมัทนัส พิธีกรก็คงจะเป็น คุณยุทธนา ซึ่งเป็น ปริญญาเก้ามาก่อนเช่นเดียวกัน ได้เป็นผู้ ได้ กล่าว อาราธนาศีลอาราธนาธรรมซึ่งพระอาจารย์เอง ธรรมสืบต่อไปก็ตั้งที่เดิมเลยโยม อันดับชั้นนั่นน่ะ นั่นดับเอิญ ให้คุณยุทธนาเป็นพิธี ให้ญาติโยมทั้งหลายอย่าว่าได้ ตัวดีเอาคุณเจิญ
อาราธนาศีลนะครับ รับศีลซะก่อนนะครับ ว่าพร้อมกัน มยังภันเตวิสุ
วิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังภันเต ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังภันเต วิสุงลักขณทายะ ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุริยมัทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรชะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
ต่อไปเราจะอาราธนาธรรมใครว่าได้ก็ว่าพร้อมกันไปเลยนะครับ
โควิด สิบเก้า ไม่ต้องอาศัยวัคซีนจากรัฐบาลหรอก เรารักษาเอาเอง ยากินมากเท่าไหร่ก็ไม่ไม่หายหรอกถ้าไม่รักษาสุขภาพ ต่อไปก็ฟังท่านอาจารย์พระครู ขออนุโมทนา
สาธุ สาธุ สาธุ
เนื่องในโอกาส วันขึ้นปีใหม่ก็ เริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้มีสวดมนต์ข้ามปี สวดมนต์ข้ามปีนั้น ก็ได้รับเอกสาร จากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเบื้องแรกนะ จึง ร่วมกันสวดมนต์ข้ามปี พอหลังนั้นต่อมาก็มี ยังไม่บอกว่า ไม่ต้องสวดนะไม่ต้องไปรวมกัน เพราะปัญหาอย่างที่ เราได้ฟังมาแล้วนะครับ แต่เราก็ถือว่าการสร้างบุญสร้างกุศลนั้น เรามีโอกาสเรามีเวลาพอจะทำได้ ซึ่งเราได้ประกาศไป แล้วนั้นเราก็ยังใช้ปฏิบัติมาจนถึงในวันนี้ เราตามลำดับเมื่อเช้านี้กัน สวดมนต์ญาติโยมใส่บาตรและก็มาถวายพระทานเพล ญาติโยมได้ไปรับทานอาหาร เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เข้ามาในโบสถ์ ทำงานฟังพระธรรมเทศนา ทั้งที่เราได้ฟังจากองค์แสดงไปเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ก็ เป็น ขั้นตอนในการ ถวายจตุปัจจัยไทยทานก็ขอ ให้คุณเคยรับผิดชอบให้ปฏิบัติหน้าที่อันนี้สืบต่อไปเชิญ
ครับก็ห้าที่ครับก็เชิญ คนที่นั่งข้างหน้านะครับก็มีคุณหมอประพันธ์ คุณหมอเตือนจิต แล้วก็คุณ หมอโจครับคุณสม จิตคุณสมพิษ คุณสมพิษสมจิตครับเชิญถวายเครื่องไทยทาน ที่ใส่บาตรเมื่อเช้านี้ครับดอกไม้ธูปเทียนเชิญครับหมอ หมอประพันธ์ถวายหลวงพ่อเป็นจิตก็ถวายอาจารย์เกศหมอโจก็ถวายอาจารย์ นวลแล้วก็คุณสมพิษสมจิต แต่ละรูปห้าพอดีสามรูป ดอกไม้ธูปเทียน ครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยทำบุญ ร่วมกันใส่บาตร ท่านที่มาถวายก็ถือว่าเป็นตัวแทนทุกท่านครับ ต่อไปก็ คิดว่าคงจะ กรวดน้ำรับพรแล้วก็หลวงพ่อจะมีเทปหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ปราโมทนา มีปฏิทินแจกนะครับแต่เทปผมไม่ทราบ
มีมีครับมีแจกรับเองเลย ไม่ต้องแจกด้วยมือก็ได้
วางไว้โต๊ะ
อยู่ที่ร่วมใจแล้ว
เดี๋ยวรับ รับพรก่อนครับ
เสร็จแล้วค่อยว่ากัน
ยังมี ท่านที่มีศรัทธามาถวายปัจจุจตุปัจจัยพิเศษ
ค่ะ ตอนนี้พิธีทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ก็ออกมาจากวัดแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะออกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็มีความสุขตลอดทั้งปีนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขอให้มีแต่ความสุข สุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง การงานการเงิน ครอบครัวความรัก มีแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ก็ถ้าชอบไงก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ